สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ส่งข่าวมาบอกกันได้นะครับ และปีใหม่นี้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มต้นวันแรกของปีพุทธศักราชใหม่ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จโดยเร็ว ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง กันทุกท่านนะครับ และวันนี้ก็จะมีเรื่องราวข่าวสารใหม่ๆ มาฝากคุณผู้ชม อีกเช่นเคยนะครับ มาเริ่มต้นกับข่าวแรกในวันนี้นะครับ ในการอัปเดตผลโหวตที่สุดแห่งปี ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ ในเวลา สิบสามนาฬิกาจากการอัปเดตล่าสุดนะครับ ลูกชายไรอันก็ยังคงนำและต่อมาในเวลา สิบหกนาฬิกาได้มีการอัปเดตอีกครั้ง ลูกชายไรอันก็ยังคงมีคะแนนนำอยู่ในตอนนี้นะครับ และแฟนๆหลายท่านตั้งหน้าตั้งตารอคอย อยากรู้ผลว่าศิลปินคนไหนจะได้รางวัล สุดยอดความบันเทิงแห่งปีไปครอง และล่าสุดนะครับสำหรับรางวัลที่สุดแห่งความสุดยอด Thailand Top Vote สองพันยี่สิบสี่ และได้ระบุว่าจะมีการประกาศผลรางวัลในวันที่ สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ทาง Facebook Live Modern Nine M C O T และคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ จะได้รู้ผลว่าศิลปินคนไหนจะได้รางวัลสุดยอดคนบันเทิงแห่งปีมาครอง ติดตามชมในไลฟ์สดในวันที่ สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ทาง Modern Nine M C O T ได้เลยนะครับ ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีเป็นต้นไปนะครับ ร่วมส่งกำลังใจให้กับลูกชายไรอันกันเยอะๆด้วยนะครับ และหลายท่านนะครับ อยากให้ลูกชายไรอันได้รางวัลสุดยอดคนบันเทิงแห่งปีมาครองนะครับ เอาใจช่วยด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ก็ผ่านพ้นไปสำหรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และปีนี้นะครับ มีหลายท่านประสบความสำเร็จในชีวิตมากมาย และมีบางอย่างบางเรื่องที่ยังพยายามทำแต่ยังไม่สำเร็จก็ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกท่านนะครับ โดยล่าสุดที่ผ่านมาลูกชายไรอันนะครับ ได้มีการอัปเดตบน Facebook กาจบัณฑิตจปาสิน และระบุข้อความที่หลายท่านได้อ่านแล้ว ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจลูกชายไรอันต่างๆ มากมาย หลายท่านกันเลยทีเดียวนะครับ โดยลูกชายไรอันได้ระบุข้อความว่า เดินทางมาถึงวันสุดท้ายของปีสักที ไวมากๆ คิดว่าตัวเองโคตรเก่งเลยนะ หลายเรื่องราวมาก เจอคนหลากหลายประเภท เชื่อว่าคนเราโตมาแตกต่างกัน ปีนี้ครบรสเลย ร้องไห้ ไม่รู้กี่รอบ ยิ้ม ไม่รู้กี่ครั้ง นิ่งเฉย ก็ไม่รู้กี่หน แต่สุดท้ายเราก็ผ่านมันมาได้ จนถึงวันนี้ ขอบคุณทุกประสบการณ์ที่ดีและไม่ดีทำให้เป็นไรอันในวันนี้ ใครที่ดีกับเรา เราก็ดีตอบเสมอ ใครร้ายกับเรา ก็ขอให้รีบออกไปจากชีวิตของกันและกันให้เร็วที่สุด บางคนชอบคิดว่าทำอะไรลับหลังแล้วเราไม่รู้ เอาจริงๆ เรารู้หมดเลยนะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำ แต่อย่าลืมว่าที่ทำมันเดือดร้อนคนอื่นนะ และก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่อยู่ในชีวิตคนในครอบครัวทุกคน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน ทั้งวันที่ห่วยแตกที่สุด จนวันนี้ที่ยิ้มกว้างที่สุด ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ทั้งในจอและนอกจอ ขอบคุณที่คอย support ไรอันคนนี้ตลอดทั้งปี ปีหน้าจะเจออะไร ใครจะรู้ รู้แค่ว่าเราจะรักกันตลอดไปก็พอ แฮชแท็ก ไรอันกาจบัณฑิต และนี่ก็คือข้อความของลูกชายไรอัน ได้ระบุบน เฟซบุ๊ก ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และจะมี เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านนะครับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์และให้กำลังใจลูกชายไรอันต่างๆมากมาย และในปีนี้ เราได้เห็นความแข็งแกร่งของลูกชายไรอัน เพราะไรอันได้เจออะไรต่างๆมากมาย และเขาก็ได้ผ่านพ้นมันมาได้นะครับ และสิ่งที่เขาได้มาก็คือ ความแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม รู้จักใช้ชีวิตมากขึ้นกว่าเดิม และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ ความดีเท่านั้นนะครับ จะทำให้เขาประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก และไม่ว่าลูกชายไรอันจะเจออะไรในวันข้างหน้านะครับ แต่วันนี้ทุกท่าน คอยให้กำลังใจลูกชายไรอันและอยู่เคียงข้างไม่จากไปไหนนะครับ และก็ขอให้ลูกชายไรอันประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปในวันข้างหน้านะครับ ยังต้องเจออะไรอีกมากมายที่เข้ามาในชีวิต ก็ขอให้ผ่านพ้นไปโดยง่ายด้วยดีนะครับ เอาใจช่วยนะครับ และจะมีข้อความจากคุณแม่นะครับ บน เฟซบุ๊ก คุณแม่ไรอันกับน้องแพทริก ซึ่งระบุข้อความว่ารักและอยู่ข้างๆหนูเสมอครับลูก และนี่ก็คือข้อความที่หลายท่านได้เห็นแล้ว เราได้เห็นความรักและสายสัมพันธ์ของแม่กับลูก คนที่คอยอยู่เคียงข้างและให้กำลังใจเป็นคนแรกเลยก็ว่าได้นะครับ และอีกทั้งกำลังใจจากแฟนๆทุกท่านที่คอยสนับสนุนร่วมส่งกำลังใจผ่านข้อความอีกหลายๆอย่าง และคิดว่าไรอันรับรู้อย่างแน่นอน และจะมีข้อความนี้นะครับ โดยระบุข้อความว่า เป็นกำลังใจให้หนู ติดตามและสนับสนุนทุกผลงาน ทุกรายการและการแสดง คอนเสิร์ตทุกเวที ฟังเพลงที่เป็นผลงานของหนู ทุกเพลง เพิ่มยอดวิวและปั่นโหวตทุกครั้ง จะอยู่เคียงข้างกับแม่ๆในบ้านใหญ่ รักและปรารถนาดีกับลูกชายคนเก่งตลอดไปค่ะ และยังมีอีกหลายๆข้อความนะครับ ที่แฟนๆของลูกชายไรอัลต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ และนี่ก็คือข้อความจากแฟนๆทุกท่าน บางส่วนนะครับ ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชม และผมก็เชื่อว่าแฟนๆหลายท่านคอยให้กำลังใจ และเป็นกำลังใจให้ลูกชายเสมอ ทั้งด้านหน้าเวทีและที่อยู่ทางบ้านต่างจังหวัดอีกด้วยนะครับ และก็ขอให้ลูกชายไรอัลเข้มแข็งและอดทน เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทำลงไปก็เพราะความรัก หลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดี ที่เราจะต้องเจอ และสิ่งสำคัญนะครับ คือกำลังใจจากคนรอบข้างกำลังใจจากคนในครอบครัวกำลังใจจากแฟนๆที่คอย support ตลอดเรื่อยมานะครับ นั่นคือสิ่งสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เพราะทุกความสำเร็จนั่นก็คือแฟนๆทุกท่านคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง คือบุคคลสำคัญที่ทำให้ลูกชายมาถึงจนวันนี้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณในการติดตามรับชม สวัสดีครับ